เต็ม เกือบเต็ม
ตัวตอนกลับ
แวะเลย แวะเลย
จะไปตกแฮนด์ไลน์พอดี
ดูพี่หนูมีแต่โบโบ้นี่ นี่
โอ้ย ตัวสวยเนาะนะจ๊ะเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่เยอะ
โบโบ้ งามครับ
ฝีมืออาจารย์ ประมาณ 50 หน่อยๆ
โอ้ เดือดกว่า
เฉพาะอาจารย์คนเดียว
เดือดกว่าตอนเนี้ย
50 กว่า
ก็เหมือนเราตกหัวน้ำ
มอสกับทัวร์คนละ 20 กว่า รวมๆ ก็ 100 โล
ไม่รับสายนะ เนี่ยดึงเข้ากลุ่มมาไม่รับสาย
นี่ ทัวร์ ทัวร์ยังไหวอยู่ไหม ต่ออีกคืนนึง
ไม่มีที่ ไม่มีที่
อาจารย์ แช่ อาจารย์คนเดียวก็ประมาณ 50 กว่าโล มอสกับทัวร์คนละ 20 กว่า
น่าจะได้อีก 100 คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนพวกผมน่าจะถอยแล้วครับ คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนพวกผมถอยแล้ว ผมไม่มีที่แช่ ครับ เต็มถังหมดแล้วครับ มาพี่เข้ม
น้ำเยอะไหมนะจ๊ะ น่ากลัวไหม
น้ำเบา
ถุงละ 10 โล ฝีมืออาจารย์ อาจารย์จักรพัฒน์ นี่อะ ดูดิ
หมายเลขนะ แค่นี้ก็ผ่านเนาะ ว่าจะไม่โดบแล้ว โอ้ย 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 โอ้จิ้ม
ไซส์ 2 มี 2 กว่า อาจารย์จัดให้
เล็กไหม
ปลาหน้าวัดป่ะ ปลาวัดอย่างเงี้ยใช่ไหม
เจ้าของวัดมาเองเนาะ
เจ้าของวัดมาเอง
โคตรแน่นน่ะ ไม่อร่อยให้ไปหาหมอน่ะ
ไม่อร่อยไปหาเจ้าอาวาสด้วย ไม่เอาไปหาหมอ
ดูเนื้อ เด้งขนาดไหน กูบอกแล้ว กูหาปลาลวกจิ้มให้มึงก็พอแล้ว เห็นไหม ตกเสร็จกูแน่นอนเลย ต้องตกต่อ
เจ้าอาวาสจัดให้